สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เดินทางมาพบกันอีกครั้งในรายการเดินตามทางธรรมครับ รายการที่ไม่ได้จะชวนคุณมานั่งสมาธิตามตำราที่แห้งแล้ง หรือมาฟังบทเทศน์ที่เข้าใจยาก แต่จะชวนคุณมาสังเกตชีวิตประจำวันของเราเอง และหาคำตอบจากสิ่งใกล้ตัวที่เรามองข้ามไปเสมอ คืนนี้ ผมอยากจะชวนคุณมาสำรวจจิตใจของตัวเองสักครู่ ลองนึกถึงชีวิตประจำวันของเรานะครับ ตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมา จนกระทั่งหัวถึงหมอน ในตอนกลางคืน เราทำอะไรไปบ้าง เคยไหมครับ ที่กำลังกินข้าวเช้าอยู่กับคนที่คุณรัก แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยเรื่องงานที่ยังไม่เสร็จ อีเมลที่ต้องตอบ หรือเรื่องลูกค้าที่กำลังจะโทรมา รสชาติของอาหารเป็นอย่างไร คุณแทบไม่ได้รู้สึกเลย เสียงหัวเราะของคนข้างๆ เป็นอย่างไร คุณไม่ได้ยินมันอย่างแท้จริง เพราะจิตใจของคุณไม่ได้อยู่ที่นั่นเลย เคยไหมครับ ที่กำลังเล่นกับลูก กำลังดูพวกเขาหัวเราะ วิ่งเล่น แต่ในใจกลับคิดถึงภาระค่าใช้จ่ายที่กำลังจะมาถึง คิดถึงความเหนื่อยล้าที่สะสมมาทั้งวัน หรือคิดถึงอดีตที่อยากจะกลับไปแก้ไข มือของคุณอาจจะกำลังจับลูกอยู่ แต่จิตใจของคุณกลับไม่ได้อยู่กับลูกเลยแม้แต่วินาทีเดียว เคยไหมครับ ที่กำลังดูหนังเรื่องโปรด แต่สายตาและสมองกลับทำงานไปคนละทิศทาง คุณมองเห็นภาพ ได้ยินเสียง แต่คุณไม่ได้รับรู้ถึงอารมณ์ ไม่ได้ซึมซับเรื่องราว เพราะจิตใจของคุณไม่ได้อยู่กับหนังเรื่องนั้นเลย คุณกำลังกดไถโทรศัพท์ไปด้วย กำลังตอบข้อความไปด้วย ราวกับว่าคุณกลัวความว่างเปล่า กลัวที่จะต้องอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานๆ เรามักจะเข้าใจผิดว่า เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เรากำลังถูกลากไปในกระแสของความคิด เรามีแต่ความกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ความเสียใจถึงอดีตที่ผ่านไปแล้ว และความรู้สึกที่ว่า ปัจจุบันเป็นเพียงแค่ทางผ่าน เป็นเพียงแค่ช่วงเวลาที่ต้องรีบๆ ใช้ให้มันหมดไป
และเพราะเหตุนี้เอง เราจึงไม่เคยได้สัมผัสกับความสุขอย่างเต็มที่ ไม่เคยได้สัมผัสกับความหมายที่แท้จริงของชีวิตในแต่ละวินาที ทำไมการอยู่กับปัจจุบันถึงยากเย็นนัก ทำไมเราถึงไม่สามารถจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นานๆ ทำไมเราถึงรู้สึกว่าชีวิตของเราไร้ซึ่งความหมาย ราวกับว่าเรากำลังอยู่ในห้วงเวลาที่ว่างเปล่า หลายคนบอกว่า นี่คือเพราะเราไม่มีสมาธิ แต่ผมอยากจะบอกว่ามันมากกว่านั้น มันเป็นเพราะเราหลงลืมที่จะเจริญสติ เราถูกสอนมาตลอดว่าให้มีสติ แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าการมีสติที่แท้จริงคืออะไร เราไม่รู้ว่าการมีสติไม่ได้หมายถึงแค่การระมัดระวัง แต่หมายถึงการตื่นรู้ ตื่นรู้ถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวินาทีนี้ ตื่นรู้ถึงลมหายใจของเราเอง ตื่นรู้ถึงความรู้สึกในใจ และตื่นรู้ถึงความสงบที่อยู่กับเราตลอดเวลา แต่เราแค่ไม่เคยให้ความสนใจมันเลย ความคาใจเหล่านี้กลายเป็นกำแพงที่กั้นเราไว้ไม่ให้เข้าถึงความสงบภายใน เราอยากมีความสุข อยากมีจิตใจที่เข้มแข็ง แต่เรากลับรู้สึกว่าหนทางที่จะไปถึงนั้น มันยากและไกลเกินกว่าจะเอื้อมถึง เราพยายามนั่งสมาธิ แต่ก็ไม่สามารถทำได้นาน เราพยายามที่จะหยุดคิด แต่ความคิดก็ยิ่งวิ่งวนไปมาไม่หยุดหย่อน แต่ถ้าผมจะบอกว่า การเจริญสติไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิด ถ้าผมจะบอกว่า การเจริญสติไม่ได้หมายถึงการทำให้จิตว่างเปล่า แต่หมายถึงการทำความเข้าใจจิต
ถ้าผมจะบอกว่ามีวิธีการเจริญสติที่ง่ายกว่านั้น เป็นธรรมชาติมากกว่านั้น และสามารถเข้าถึงได้ทุกคน ไม่ว่าคุณจะมีชีวิตที่วุ่นวายแค่ไหนก็ตาม แล้วคุณจะเชื่อไหมครับ ว่าการเจริญสติอาจจะง่ายเหมือนกับการที่เราเป็นแมว คุณอาจจะกำลังยิ้มหรือสงสัยในใจ แต่นี่คือแก่นของเรื่องราวที่เราจะเดินทางไปในวันนี้ เราจะมาไขปริศนาที่ค้างคาใจนี้ไปพร้อมๆกัน เราจะมาหาคำตอบว่าทำไมแมวถึงมีสติในทุกๆขณะ เราจะมาเรียนรู้ว่า การเจริญสติแบบแมวคืออะไร และเราจะมาดูกันว่า เราจะนำหลักการนั้นมาใช้กับชีวิตของเราได้อย่างไร เพราะการเจริญสติไม่ใช่การทำเพื่อหนีจากโลกภายนอก ไม่ใช่การปลีกวิเวกจากความวุ่นวาย แต่เป็นการทำเพื่อที่เราจะกลับไปใช้ชีวิตในโลกภายนอก ได้อย่างมีความสุขและมีสติ การเจริญสติที่แท้จริง คือการอยู่กับปัจจุบันอย่างตื่นรู้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนกำลังทำอะไร หรืออยู่กับใครก็ตาม เราจะมาไขปริศนาที่ค้างคาใจนี้ไปด้วยกันนะครับ แล้วคุณจะพบว่า เมื่อคุณมองแมวในครั้งต่อไป คุณจะไม่มองมันเป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยงอีกต่อไป แต่จะมองมันเป็นเหมือนกับอาจารย์ ที่กำลังสอนบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับคุณ
เราจะมาเจาะลึกบทเรียนแรกที่ยิ่งใหญ่จากเจ้าเหมียวของเรา นั่นคือ การมีสติในทุกอิริยาบถ เราลองมานึกถึงภาพของแมวตัวหนึ่งนะครับ ที่กำลังเดินอย่างเชื่องช้าบนกำแพง เท้าของมันก้าวไปอย่างมั่นคงและเงียบเชียบ ดวงตาของมันจดจ่ออยู่กับทุกการเคลื่อนไหวของสิ่งรอบตัว มันไม่ได้คิดถึงมื้ออาหารเมื่อเช้า ไม่ได้กังวลว่าคืนนี้จะนอนที่ไหน มันแค่เป็นอยู่ในทุกๆ วินาทีที่มันกำลังก้าวเดิน เมื่อมันเห็นผีเสื้อตัวหนึ่งบินผ่านไป มันไม่ได้คิดว่า ฉันต้องจับมันให้ได้ มันแค่รับรู้ถึงการมีอยู่ของผีเสื้อ แล้วดวงตาของมันก็เฝ้าดูการเคลื่อนไหวของผีเสื้ออย่างเต็มที่ จนกระทั่งผีเสื้อบินลับสายตาไป มันก็กลับมาจดจ่อกับการก้าวเดินบนกำแพงอีกครั้ง โดยไม่มีความเสียดายใดๆ นี่คือแก่นสำคัญของการมีสติครับ สติที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการทำจิตให้ว่าง แต่หมายถึงการทำจิตให้ตื่นรู้ ตื่นรู้ถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน โดยไม่เข้าไปตัดสิน โดยไม่เข้าไปยึดติด เรามักจะเข้าใจผิดว่า การเจริญสติต้องทำในที่ที่เงียบสงบเท่านั้น ต้องนั่งขัดสมาธิบนเบาะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การฝึกสติที่แท้จริง คือการที่เราสามารถมีสติได้ในทุกๆ สถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เรากำลังเดินบนท้องถนนที่เต็มไปด้วยผู้คน ตอนที่เรากำลังทำงานที่เต็มไปด้วยความกดดัน หรือแม้แต่ตอนที่เรากำลังทำความสะอาดบ้าน ในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจน ในมหาสติปัฏฐานสูตร อันเป็นพระสูตรที่สำคัญที่สุดว่าด้วยการเจริญสติ พระองค์ทรงเปรียบเทียบการมีสติ เหมือนกับการวางจิตไว้ที่ฐานกาย ไม่ว่าจะเป็นในอิริยาบถใดก็ตาม
ทรงตรัสว่า ภิกษุพิจารณาเห็นกายในกายอยู่อย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เมื่อเดินก็รู้ชัดว่าเดิน เมื่อยืนก็รู้ชัดว่ายืน เมื่อนั่งก็รู้ชัดว่านั่ง เมื่อนอนก็รู้ชัดว่านอน และทรงย้ำว่า การทำเช่นนี้จะทำให้จิตไม่หลงลอยไปในอดีตหรืออนาคต และจะอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ แล้วแมวสอนเราให้มีสติในทุกอิริยาบถได้อย่างไร มันสอนเราผ่านการกระทำของมันเอง เราลองมานึกถึงเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ เรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่เขาเป็นคนที่ไม่เคยอยู่กับปัจจุบันได้เลย เขามักจะกินข้าวไป เล่นโทรศัพท์ไปด้วย ขับรถไป ฟังพอดแคสต์ไปด้วย เขาทำทุกอย่างพร้อมกัน แต่ไม่เคยมีอะไรที่สำเร็จอย่างเต็มที่เลย
จนกระทั่งเขาได้เลี้ยงลูกแมวตัวหนึ่ง เขาตั้งชื่อให้มันว่าเจ้าปุย ในตอนแรก เขาก็ยังคงทำตัวเหมือนเดิม แต่เจ้าปุยก็ไม่ยอม เมื่อเขาจะกินข้าว เจ้าปุยก็จะกระโดดขึ้นมาบนโต๊ะ แล้วมองเขาด้วยสายตาที่สงสัย เหมือนจะถามว่า นายกำลังทำอะไรอยู่ ทำไมไม่สนใจอาหาร เมื่อเขาจะทำงาน เจ้าปุยก็จะเดินมานั่งทับแป้นพิมพ์ แล้วเอาหัวมาถูขา เหมือนจะบอกว่า หยุดทำทุกอย่าง แล้วอยู่กับฉันสิ ในตอนแรก เขาหงุดหงิดมาก แต่ไม่นาน เขาก็เริ่มสังเกตเห็นบางอย่างในตัวเจ้าปุย เมื่อเจ้าปุยกินอาหาร มันจะกินอย่างช้าๆ และรับรู้ถึงทุกรสชาติของอาหาร เมื่อมันดื่มน้ำ มันก็จะดื่มอย่างตั้งใจ เมื่อมันเล่นของเล่น มันจะจดจ่ออยู่กับของเล่นนั้นอย่างเต็มที่ ไม่สนใจสิ่งอื่นใดรอบข้าง เขารู้สึกเหมือนถูกเจ้าปุยสอนอยู่ตลอดเวลา เขาจึงลองทำตาม ในตอนแรกมันยากมาก เมื่อเขาลองกินข้าวโดยไม่เล่นโทรศัพท์ ความคิดของเขาก็ยังคงวิ่งไปมา แต่เขาก็ไม่ย่อท้อ เขาแค่รู้ว่าความคิดมันวิ่ง แล้วดึงความสนใจกลับมาที่อาหารในจานอีกครั้ง เขาทำเช่นนี้ซ้ำๆ
ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เขาก็เริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง เขาสามารถกินข้าวได้อย่างเอร็ดอร่อยมากขึ้น เขาสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และเขาก็สามารถเล่นกับเจ้าปุยได้อย่างเต็มที่ และเมื่อเขาทำเช่นนั้น เขาก็รู้สึกถึงความสุขที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน นั่นคือพลังของการมีสติในทุกอิริยาบถครับ ในประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนา มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าและพระอานนท์ ครั้งหนึ่ง พระอานนท์ได้ถามพระพุทธองค์ว่า ภิกษุผู้มีสติควรทำอย่างไรในยามนอน พระพุทธองค์ทรงตอบว่า ภิกษุผู้มีสติเมื่อเอนกายลงนอน พึงมีสติในการหลับ เมื่อตื่นขึ้น ก็พึงมีสติในการตื่น นี่คือการสอนที่ลึกซึ้งว่า การเจริญสติไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในยามตื่น แต่สามารถทำได้ตลอดเวลา แม้กระทั่งในยามหลับ และแมวก็ทำเช่นนั้น เมื่อมันหลับ มันก็จะหลับอย่างเต็มที่ แต่ในขณะเดียวกัน ประสาทสัมผัสของมันก็ยังคงตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา พร้อมที่จะตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัว
การมีสติในทุกอิริยาบถที่แมวสอนเรา จึงไม่ได้หมายถึงการที่เราจะต้องทำทุกอย่างอย่างช้าๆ แต่มันหมายถึงการที่เราทำทุกอย่างอย่างตื่นรู้ เมื่อคุณเดินไปทำงาน คุณแค่รู้ว่าคุณกำลังเดิน เมื่อคุณกำลังฟังเพลง คุณก็แค่รับรู้ถึงเสียงเพลง เมื่อคุณกำลังคุยกับเพื่อน คุณก็แค่รับรู้ถึงคำพูดที่ออกมาจากปากเขา โดยไม่เข้าไปตัดสิน การทำเช่นนี้จะทำให้จิตของคุณอยู่กับปัจจุบัน และเมื่อจิตของคุณอยู่กับปัจจุบัน คุณก็จะพบว่า ความสุข ความสงบ และความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ในตัวเราเอง เพราะเราไม่สามารถแก้ไขอดีตได้ และเราไม่สามารถควบคุมอนาคตได้ แต่สิ่งเดียวที่เราสามารถควบคุมและเปลี่ยนแปลงได้คือ ปัจจุบัน และแมวได้เข้ามาสอนเราว่า การใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างมีสติ คือหนทางเดียวที่จะนำเราไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง การเดินทางของเราในวันนี้ได้มาถึงจุดที่สำคัญที่สุดแล้ว จุดที่เราได้เรียนรู้ว่า การมีสติในทุกอิริยาบถคือหนทางเดียวที่จะทำให้เราอยู่กับปัจจุบันได้อย่างแท้จริง
ถัดไป เราจะก้าวเข้าสู่หัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดนี้ นั่นคือ ภาคปฏิบัติ เพราะการรู้เพียงทฤษฎี แต่ไม่ได้นำไปลงมือทำ ก็เหมือนกับการอ่านตำราอาหาร แต่ไม่เคยเข้าครัว เราจะไม่มีวันรู้รสชาติของอาหารจานนั้นเลย หลายคนบอกว่า ก็รู้แล้วว่าต้องมีสติ แต่ชีวิตมันวุ่นวายขนาดนี้ จะให้ทำได้อย่างไร จะให้มานั่งจดจ่ออยู่กับการหายใจตลอดเวลา มันไม่เป็นไปได้หรอก ผมเข้าใจดีครับ เพราะชีวิตของคนในยุคนี้เหมือนกับการวิ่งอยู่ในเขาวงกตที่ไม่มีทางออก เราต้องวิ่งให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะตามโลกให้ทัน แล้วเราจะหาเวลาที่ไหนไปหยุดอยู่กับที่ แต่ผมอยากจะบอกว่า การปฏิบัติไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องหาเวลาว่างมานั่งสมาธิวันละเป็นชั่วโมง แต่หมายถึงการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงวิธีคิด วิธีมองโลก ให้เราสามารถนำหลักการของแมวมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างกลมกลืน แล้วเราจะเริ่มต้นอย่างไร ข้อแรก การฝึกการกินอย่างมีสติ เราลองมานึกถึงการกินข้าวของเรานะครับ เรากินอะไรไปบ้างเมื่อวาน รสชาติเป็นอย่างไร
คุณอาจจะจำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เพราะเรามักจะกินไป คุยโทรศัพท์ไปด้วย ดูหนังไปด้วย สมองของเราคิดเรื่องอื่นอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าคุณลองทำแบบนี้ครับ เมื่อคุณกำลังจะกินข้าว ให้คุณตั้งใจที่จะกิน ลองมองไปที่อาหารในจานของคุณ รับรู้ถึงสีสันที่สวยงาม กลิ่นหอมที่ลอยขึ้นมา แล้วลองค่อยๆ ตักอาหารเข้าปาก เคี้ยวช้าๆ รับรู้ถึงรสชาติที่แตกต่างกัน สัมผัสของอาหาร เสียงที่เกิดขึ้นในปาก
ในตอนแรก ความคิดของคุณอาจจะยังคงวิ่งไปมา แต่คุณก็แค่รู้ว่ามันวิ่ง แล้วดึงความสนใจกลับมาที่อาหารในจานอีกครั้ง เหมือนกับที่แมวเห็นนก แล้วปล่อยให้มันบินผ่านไป พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องนี้ไว้ในอุปมาอุทิศจิต ในสัตตกนิบาตอังคุตตรนิกาย ทรงตรัสว่า เปรียบเหมือนน้ำที่ขุ่นมัว เมื่อถูกปล่อยให้ตกตะกอน น้ำนั้นย่อมใสสะอาดได้ฉันใด จิตที่ถูกกิเลสครอบงำ เมื่อถูกฝึกฝนด้วยสมาธิและสติ ย่อมกลับมาบริสุทธิ์ได้ฉันนั้น การกินอย่างมีสติ คือการที่เรากำลังปล่อยให้จิตของเราตกตะกอนและกลับมาใสสะอาด ผมมีเรื่องจริงเรื่องหนึ่งครับ เรื่องของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เธอเป็นคนที่มีปัญหาน้ำหนักตัวเกิน เธอพยายามทุกวิถีทางที่จะลดน้ำหนัก แต่ก็ไม่สำเร็จ จนกระทั่งเธอได้ไปเล่าเรื่องนี้ให้พระอาจารย์รูปหนึ่งฟัง พระอาจารย์ไม่ได้สอนให้เธอนับแคลอรี่ ไม่ได้สอนให้เธอออกกำลังกายอย่างหนัก แต่ท่านสอนให้เธอกินอย่างมีสติ ท่านบอกให้เธอ เมื่อกินข้าว ให้เธอวางโทรศัพท์ ปิดโทรทัศน์ แล้วให้เธอจดจ่ออยู่กับการกิน ให้เธอรับรู้ถึงทุกรสชาติ ทุกสัมผัส ทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้น ในตอนแรก มันยากมาก แต่เธอก็ทำตาม ไม่กี่เดือนต่อมา น้ำหนักของเธอก็ลดลงอย่างน่าประหลาดใจ และสิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้น คือเธอรู้สึกมีความสุขกับการกินมากขึ้น นั่นคือพลังของการมีสติครับ เมื่อเรากินอย่างมีสติ เราจะกินน้อยลง เพราะเรารู้สึกอิ่มเร็วขึ้น และที่สำคัญ เราจะรู้สึกมีความสุขกับการกินมากขึ้น ข้อ 2 การฝึกการเดินอย่างมีสติ
ในชีวิตประจำวัน เราเดินกันไปมาเป็นร้อยเป็นพันก้าว แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าเรากำลังเดิน เราเดินไป คิดไป เราเดินไป คุยโทรศัพท์ไปด้วย เหมือนกับหุ่นยนต์ที่เดินไปตามโปรแกรม ให้คุณลองทำแบบนี้ครับ เมื่อคุณกำลังเดินไปทำงาน ไปซื้อของ หรือเดินเล่น ให้คุณรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของเท้า เท้าซ้ายก้าว เท้าขวาก้าว รับรู้ถึงความรู้สึกของพื้นผิวที่เท้ากระทบ รับรู้ถึงการแกว่งของแขน ในตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกแปลกๆ แต่ถ้าคุณทำไปเรื่อยๆ คุณจะพบว่า เมื่อคุณจดจ่ออยู่กับการเดิน ความคิดของคุณจะค่อยๆ หายไป แล้วคุณจะรู้สึกสงบอย่างน่าประหลาดใจ ในอัคคีสูตร พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบการมีสติเหมือนกับการจับไฟ เมื่อเราจับไฟ เราจะรู้สึกร้อน และเราจะรู้ว่านั่นคือไฟ แล้วเราก็จะปล่อยมัน ก็ฉันใด เมื่อความคิดเข้ามาในหัวของเรา เราก็แค่รู้ว่ามันคือความคิด แล้วปล่อยให้มันผ่านไป โดยไม่ต้องไปยึดติดกับมัน แมวทำเช่นนี้อยู่ตลอดเวลา เมื่อมันเดิน มันจะเดินอย่างมีสติ เมื่อมันเห็นใบไม้ปลิว มันก็แค่รับรู้ถึงการมีอยู่ของใบไม้ แล้วปล่อยให้มันผ่านไป โดยไม่เข้าไปยึดติดกับมัน ผมมีเรื่องจริงอีกเรื่องครับ เรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่เขาเป็นคนที่มีอารมณ์ร้อน เขาชอบทะเลาะกับคนอื่นอยู่เสมอ จนวันหนึ่ง เขาได้ไปเล่าเรื่องนี้ให้พระอาจารย์ฟัง พระอาจารย์ไม่ได้สอนให้เขาควบคุมอารมณ์ แต่ท่านสอนให้เขาเดินอย่างมีสติ ท่านบอกให้เขา เมื่อเขารู้สึกโกรธ ให้เขาหยุด แล้วลองเดินไปมาอย่างช้าๆ และรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของเท้า เท้าซ้ายก้าว เท้าขวาก้าว รับรู้ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกาย เขาทำตาม ในตอนแรกมันยากมาก เพราะความโกรธก็ยังคงอยู่ในใจ แต่เขาก็ไม่ย่อท้อ เขาแค่รับรู้ถึงความโกรธ แล้วกลับไปจดจ่ออยู่กับการเดิน ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เขาก็พบว่า เมื่อเขาทำเช่นนี้ ความโกรธของเขาก็เริ่มลดลง และเขาก็สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น เพราะการเดินอย่างมีสติทำให้จิตของเขาสงบลง และเมื่อจิตสงบ อารมณ์ก็จะไม่รุนแรง
ข้อ 3 การฝึกการตื่นรู้อย่างไม่มีเงื่อนไข การเจริญสติที่แท้จริงไม่ได้จำกัดอยู่แค่การกิน การเดิน หรือการนั่งสมาธิเท่านั้น แต่สามารถทำได้ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนกำลังทำอะไร หรืออยู่กับใครก็ตาม ให้คุณลองทำแบบนี้ครับ เมื่อคุณกำลังทำงาน ให้คุณรู้ว่าคุณกำลังทำงาน เมื่อคุณกำลังคุยโทรศัพท์ ให้คุณรู้ว่าคุณกำลังคุยโทรศัพท์ เมื่อคุณกำลังดูหนัง ให้คุณรู้ว่าคุณกำลังดูหนัง การทำเช่นนี้คือการที่คุณกำลังดึงจิตของคุณกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เมื่อจิตของคุณอยู่กับปัจจุบัน ความวุ่นวายในหัวก็จะหายไป และคุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความหมายและรายละเอียดที่คุณไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน ในภัทรเกตสูตร พระพุทธองค์ทรงสอนถึงการเป็นผู้มีราตรีเดียวเจริญว่า ผู้ใดไม่พะวงถึงอดีต ไม่คิดกังวลถึงอนาคต ผู้ใดดำรงอยู่ในปัจจุบันอย่างแท้จริง ผู้นั้นแลเป็นผู้มีราตรีเดียวเจริญ การตื่นรู้อย่างไม่มีเงื่อนไข คือหนทางที่จะทำให้เราเป็นผู้มีราตรีเดียวเจริญ คือการที่เราได้ใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างมีสติและมีความสุข เพราะการมีสติไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น แต่ทำให้เราสามารถรับมือกับชีวิตที่ยากได้ดีขึ้น เหมือนกับที่แมวสามารถเดินบนกำแพงได้อย่างมั่นคง เพราะมันมีสติในทุกๆก้าว การเดินทางของเราในวันนี้ได้มาถึงจุดที่สำคัญที่สุดแล้ว จุดที่เราได้เรียนรู้ว่า การนำหลักการของแมวมาใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ได้เป็นเรื่องยาก แต่มันเป็นเรื่องที่ต้องลงมือทำ และเมื่อเราลงมือทำ เราก็จะพบว่าชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ในตอนหน้าเราจะมาสรุปเรื่องราวทั้งหมดนี้ และให้ข้อคิดสุดท้ายในการนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพื่อให้การมีอยู่ของเจ้าเหมียว เป็นเหมือนแสงสว่างที่นำทางเราไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง
และสุดท้ายคือวิมังสาหรือการไตร่ตรอง เราทุกคนล้วนเกิดมาเพื่อมีความสุข ไม่ใช่เพื่อแบกรับความทุกข์ แต่ความสุขไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของเงินทองหรือชื่อเสียง ในทัศวรรคปัญหาสูตร พระพุทธเจ้าทรงตอบคำถามของพระภิกษุรูปหนึ่งว่า อะไรคือความสุข ทรงตรัสว่า ความสุขคือการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม และการทำจิตของตนให้บริสุทธิ์ ความสุขที่แท้จริง คือความสุขที่มาจากภายใน ความสุขที่มาจากการที่เราได้ใช้ชีวิตตามความปรารถนาของเราเอง ความสุขที่มาจากการที่เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก ความสุขที่มาจากการที่เราได้แบ่งปันความสุขให้ผู้อื่น เมื่อเราสามารถปล่อยวางจากความทุกข์ได้แล้ว เราจะสามารถใช้ชีวิตเพื่อสร้างความสุขได้อย่างเต็มที่ เราจะกล้าที่จะทำตามความฝัน กล้าที่จะรัก กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะเราได้เรียนรู้แล้วว่า การล้มไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่การที่เราไม่กล้าลุกขึ้นต่างหากที่เป็นเรื่องน่าเสียดาย การเดินทางของเราในรายการเดินตามทางธรรม กับเรื่องราวของการปล่อยวางที่ไม่ได้แปลว่ายอมแพ้ ได้มาถึงบทสรุปแล้ว ผมหวังว่าเรื่องราวที่เราได้คุยกัน จะช่วยให้คุณได้ทำความเข้าใจความทุกข์ และได้ค้นพบเส้นทางแห่งความสงบภายใน จำไว้เสมอว่า ความเจ็บปวดไม่ได้คงอยู่ตลอดไป แต่ความสุขเป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้ทุกวัน ทุกเวลา ขอให้คุณได้ก้าวเดินต่อไป อย่างมั่นคง อย่างมีความสุข และอย่างมีสติ เพราะคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ตลอดการเดินทางของเราในครั้งนี้ ผมหวังว่าคุณจะได้ค้นพบคำตอบที่อยู่ในใจของคุณเอง การปล่อยวางไม่ใช่การที่เรายอมแพ้ต่อปัญหา แต่เป็นการที่เราฉลาดพอที่จะเลือกวิธีที่จะสู้ ด้วยสติ ด้วยความเข้าใจ และด้วยหัวใจที่ให้อภัย ความเจ็บปวดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่มันไม่ใช่ชีวิตทั้งหมด ขอให้คุณได้ใช้บทเรียนเหล่านี้ในการเยียวยาหัวใจ ในการก้าวเดินต่อไป และในการสร้างความสุขที่ยั่งยืนให้กับตัวเอง เพราะคุณคู่ควรกับชีวิตที่สงบสุข สำหรับวันนี้ ผมขอลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ขอให้คุณเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ด้วยหัวใจที่เบิกบาน แล้วพบกันใหม่ในรายการ เดินตามทางธรรม สวัสดีครับ